เคล็ดลับความสำเร็จไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่เขียนไว้ ในหนังสือหรือคำพูดปลุกใจ ที่ได้ยินในงานสัมมนาหากแต่เป็นเส้นทางที่แต่ละคนต้องเดินด้วยตนเองอย่างแท้จริงความสำเร็จในความหมายหนึ่งคือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในแบบที่ตนพอใจ ซึ่งแตกต่างกันไปตามความฝันเป้าหมาย และพื้นฐานของแต่ละคนไม่มีสูตรตายตัวแต่มีหลักการที่คนส่วนใหญ่ ซึ่งประสบความสำเร็จมักมีร่วมกันหลายประการ เริ่มต้นจากความชัดเจนในเป้าหมายการรู้ว่า ตนต้องการอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะหากไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อให้มีแผนที่ก็ไม่มีความหมายการตั้งเป้าหมาย ต้องละเอียดชัดเจนวัดผลได้มีเหตุผลและสอดคล้องกับคุณค่าของชีวิตตัวเองเป้าหมาย ไม่ควรเป็นแค่สิ่งที่คนอื่น อยากให้เราเป็นแต่ควรเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามีความหมายต่อใจของเราอย่างลึกซึ้งและพร้อมจะลงมือทำแม้ไม่มีใครคอยเชียร์ เมื่อมีเป้าหมายแล้วสิ่งต่อไปคือวินัย และความสม่ำเสมอคนส่วนใหญ่มักแพ้ให้กับตัวเองก่อน จะแพ้สิ่งใดในโลกเพราะความสำเร็จต้องการการทำซ้ำการปรับปรุง และการไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่ไม่มีแรงใจวินัยไม่ได้แปลว่า ต้องทำทุกอย่างงอให้ไปทุกวันแต่คือการกลับมาใหม่ทุกครั้งที่เผลอหลุดวินัยเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งของความสำเร็จ เพราะมันสร้างระบบให้กับชีวิตและช่วยให้เราเดินหน้าแม้ในวันที่รู้สึกท้อแท้หรือหมดไฟ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการกล้าที่จะเริ่มแม้ยังไม่พร้อมคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้เริ่มจากความสมบูรณ์แบบพวกเขาเริ่มจากสิ่งที่มีและเรียนรู้ระหว่างทางความกลัวล้มเหลวคือศัตรูของการเริ่มต้นแต่ถ้าสามารถมองความล้มเหลวว่าเป็นครูเป็นการทดลองเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการก็จะเปลี่ยนความกลัวเป็นพลังในการเรียนรู้ความกล้าที่จะผิดพลาดคือสิ่งที่ทำให้เราเติบโตเพราะไม่มีอะไรสอนเราได้ดีเท่าประสบการณ์ตรง และไม่มีความล้มเหลวไหนที่สูญเปล่าหากเราได้เรียนรู้จากมันจริงๆ การล้อมรอบตัวเองด้วยสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนก็เป็นสิ่งสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่หรือกิจวัตรประจำวันคนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดมีผลต่อความคิด และพฤติกรรมของเราอย่างยิ่ง หากอยู่กับคนที่คิดลบท้อถอยขาดพลังเราก็อาจถูกดึงให้จมไปด้วย โดยไม่รู้ตัวแต่หากกอยู่กับคนที่มีเป้าหมายมีความรับผิดชอบรักการพัฒนาเราจะถูกกระตุ้นให้อยากเติบโตเช่นกันสภาพแวดล้อม ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแต่ควรเป็นพื้นที่ที่สนับสนุนให้เราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเอง ความสำเร็จยังต้องการความยืดหยุ่น ในความคิดไม่ยึดติดกับวิธีเดิมเสมอความสามารถในการปรับตัวและเปิดรับแนวทางใหม่ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งโลกเปลี่ยนเร็วคนที่ยึดติดจะเหนื่อย และถูกทิ้งไว้ข้างหลังการปรับมุมมองวอความเข้าใจ และวิธีทำงานเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ใหม่ จึงเป็นทักษะที่ขาดไม่ได้บางครั้งความสำเร็จ ไม่ได้มาทางที่คิดไว้แต่แรกและต้องเปลี่ยนทิศทางกลางคันหากยึดติดเกินไปอาจพลาดโอกาสที่ดีกว่า ความอดทนคือสิ่งที่ต้องมีอย่างมาก เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนมันคือผลรวมของการลงมือทำเล็กๆน้อยๆซ้ำๆ โดยไม่หยุดความสำเร็จ ที่ยั่งยืน เกิดจากความอดทน ต่อกระบวนการความอดทนต่อความไม่แน่นอนความอดทนต่อคำวิจารณ์ความอดทนต่อการรอผลตอบแทนความอดทนไม่ได้หมายถึงการทนอยู่เฉยๆแต่คือการลงมือทำต่อไป โดยไม่หยุดแม้ยังไม่เห็นผลทันที ความถ่อมตนและการยอมรับว่าตนยังต้องเรียนรู้อยู่เสมอก็สำคัญไม่แพ้กันคนที่คิดว่าตนเก่งที่สุดแล้วจะไม่เปิดรับสิ่งใหม่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการถดถอยความสำเร็จต้องการความใฝ่รู้การเรียนรู้ไม่หยุดและการฟังคนอื่นอย่างเปิดใจแม้จะไม่เห็นด้วยก็ตามความถ่อมตนไม่ใช่การดูแคลนตนเองแต่คือการรู้ว่า ตนยังมีช่องว่างให้เติมเต็ม และพร้อมจะเติบโตจากทุกบทเรียนไม่ว่าจะมาจากใคร หรือสถานการณ์ไหน การรู้จักจัดการอารมณ์ของตนเองก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่ผู้ประสบความสำเร็จมีร่วมกัน เพราะเส้นทางนี้ไม่ราบรื่นมีทั้งความกดดันความเหนื่อยความเครียด และความกลัวการรู้จักเข้าใจและควบคุมอารมณ์ตนเองจะทำให้ไม่ตัดสินใจผิดพลาด ไม่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลและสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีสติความสำเร็จ ในระยะยาวต้องการใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวง่ายต่อเสียง รอบข้างหรือความล้มเหลวชั่วคราว การใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมายเป็นอีกแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังคนที่ประสบความสำเร็จมักจะมีเหตุผล ที่อยู่เบื้องหลังการลงมือทำเสมอไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัวการสร้างความเปลี่ยนแปลง หรือการทำสิ่งที่ตนเชื่อว่ามีคุณค่าจุดมุ่งหมายเหล่านี้จะเป็นแรงใจในวันที่อยากยอมแพ้เป็นพลังที่ผลักให้ก้าวไปต่อแม้ข้างหน้าจะมืดมนแค่ไหนเพราะเป้าหมายที่มีความหมายจะดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของเราออกมา โดยธรรมชาติ ความกตัญญูก็เป็นคุณธรรมที่ผู้สำเร็จหลายคนถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพราะมันทำให้เราไม่หลงลืมรากเหง้าของตัวเองไม่ลืมผู้มีพระคุณไม่ลืมว่าความสำเร็จ ไม่ได้เกิดจากความสามารถล้วนๆแต่มีแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างเสมอคนที่รู้จักกตัญญูมัก จะมีแรงบันดาลใจที่มั่นคงมีพลังใจจากความรัก และได้รับแรงอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน รูปแบบที่อธิบายไม่ได้ ทัศนคติเชิงบวกก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ขาด ไม่ได้ความคิดคือพลังงานวิจัยมากมาย ชี้ให้เห็นว่าคนที่คิดบวกมองเห็นโอกาสในวิกฤต และเชื่อว่าตนสามารถพัฒนาได้มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าเพราะพวกเขาไม่ใช้พลังไปกับการบ่นหรือโทษสิ่งแวดล้อมแต่ใช้มันไปกับการหาทางออกการคิดบวกไม่ได้แปลว่าหลอกตัวเองให้เชื่อว่าโลกสวยแต่คือการเลือกโฟกัสสิ่งที่ทำได้และมองทุกปัญหาเป็นโอกาสในการฝึกตน การลงมือทำอย่างจริงจังคือจุดที่แยกผู้ฝันกับผู้สำเร็จออกจากกันไม่ว่า เราจะคิดดีแค่ไหนอ่านมากเท่าใด หรือมีแผนที่ดีที่สุดแต่หากไม่ลงมือทำก็ไม่มีทางไปถึงเป้าหมายได้คนที่สำเร็จคือคนที่กล้าทำแม้ยังไม่สมบูรณ์แบบกล้าผิดพลาดกล้าล้ม และกล้าลุกขึ้นใหม่ เสมอความต่อเนื่องในการลงมือทำสำคัญมากกว่าความฉลาดหรือโชคดีเพราะความพยายามอย่างต่อเนื่องคือสิ่งที่เปลี่ยนความฝันให้เป็นจริง ความสำเร็จไม่ใช่การแข่งขันกับคนอื่นแต่คือการพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นกว่าวันวานอย่าเอาตนเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะแต่ละคนมีเส้นทางมีจังหวะ และมีความท้าทายของตัวเอง หากมัวแต่เปรียบเทียบจะมีแต่ความเครียดความอิจฉา และความรู้สึกด้อยค่าจงใช้พลังทั้งหมด เพื่อเดินเส้นทางของตนเองให้ดีที่สุด เมื่อมีสมาธิในทางของตนความสำเร็จ จะเป็นสิ่งที่ติดตามมาเองโดยไม่ต้องไล่ล่า ยังมีองค์ประกอบอีกมาก เช่น การรู้จักพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ การใส่ใจสุขภาพ การให้คุณค่ากับเวลา การลงทุนในตนเอง การฝึกนิสัยใหม่ๆ การเลือกอ่านหนังสือที่ส่งเสริมความคิด การพูดคุยกับคนที่สร้างแรงบันดาลใจ การบันทึกความก้าวหน้า การรู้จักขอบคุณตัวเองและผู้อื่น การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การเตือนตนเองถึงเหตุผลที่เริ่มต้นเสมอสิ่งเหล่านี้ รวมกันกลายเป็นชุดนิสัยที่พาเราเข้าใกล้ความสำเร็จทีละก้าว สุดท้ายนี้ความสำเร็จไม่ใช่ปลายทางแต่คือการเดินทางการได้ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายเติบโตและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น คือความสำเร็จในความหมายที่แท้จริงการไม่หยุดฝึกตน ไม่หยุดพัฒนา และไม่หยุดทำความดีคือเคล็ดลับที่แท้จริงของผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน เพราะแม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงแต่คนที่พัฒนาไม่หยุดคือคนที่ไม่มีวันล้มเหลวอย่างแท้จริง